สวัสดีจ้า บักขาม บักขาม บักขามเด้อจ้า มากินบักขามนำกัน ไปฝึกงานมา กินข้าวอิ่มแล้วมาฮอดบ้านฟ้าวกินข้าว บัดนี้ก็สิกินบักขาม กินบักขามนำกัน มาเด้อ มาเด้อ เฮาก็ยังอีกอยู่ ว่ามันอันนี้หมดแล้ว อ้อ เพีย มันก็มีแหน่ดอกหน่วยน้อยๆ ขอลอแขแหลเนาะ แต่ว่าก็คือทำใจเนาะจ้ะเนาะ เฮาอยู่ต่างบ้านต่างเมือง มันบ่แม่นอันที่แบบเฮาปลูกเองเนาะ เนี่ย มาเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด โอ้ย ลืมเปลี่ยนกางเกง อึดอัด อึดอัด <laughs> หายใจแบบแห้งๆ นั่งท่าสำบายก่อน เว้ย ตาแซ่บ พูน เห็นบ่ บ่ได้นึ่งข้าวเหนียว กินเล่นนี่ล่ะ สิเอาในไปปลูก <laughs> มาเด้อ สิเอาในไปปลูกจ้า กินบักขามนี่หวังสิเอาในไปปลูกเนาะจ้ะเนาะ บักขามหวานอยู่ แต่ว่าในมันก็ ถ้ามันมีต้นก็สิเอาต้นมันไว้ถ้าอันนั้นนะ ไว้ถ้าปลูกกินยอดมัน เอายอดมันใส่ต้มไก่ หวานหวาน เบิ่งแหน่ โอ้ย ทางใต้แม่นตะลิโตนเนาะ คัดพิเศษ ขามคัดพิเศษจ้า แต่ว่าไคอยู่มันบ่เสีย สองหน่วยแล้วยังดีๆ อยู่ พันธุ์สีชมพู มันสิตรงๆ จั่งซี้ เมื่อยบ่ก็เมื่อย ม่วนอยู่ ม่วนมากกว่าเมื่อยดอก เพราะว่าอยู่ไสมันก็ ถ้าเฮ็ดงานอยู่ไสมันก็ต้องมีความรับผิดชอบเนาะ แต่ถ้าถามเอ เอมั่นใจว่าคันเฮ็ดไปอีกจักหน่อย เราเริ่มชินแล้วก็สิบ่ยาก ตอนนี้ก็สิห่วงแค่เวลาเราจะเขียน เวลาเราต้องเขียน เขาเอิ้นหยังล่ะ เขียนบอกอาการของผู้เฒ่าอะ เพราะต้องใช้ภาษาเดนมาร์กหลาย ตอนนี้หิมะกำลังเริ่มละลาย ต่อไปก็สิจืนเนาะจ้ะ จืนแฉะเนาะ จืนแฉะ จืนแฉะไป มาหาขอกำลังใจเนาะจ้ะ ขอกำลังใจแหน่ ช่วงนี้ก็สิยากจักหน่อย แทบจะบ่ได้ตอบคอมเมนต์เนาะจ้ะ มาเบิ่งกัน แยงกันเนาะ การบ้านก็ทันได้เฮ็ด เปิดโรงเรียนวันจันทร์ ในน้อยน้อย ไผอยากกินขั่วในบักขาม <laughs> ในน้อยๆ ในแรกที่ขึ้นรา กินจนสิอิ่มแล้วจั่งเห็นอันที่หนึ่งเนาะจ้ะ ขึ้นรา มันก็มีแน่แหละ เพราะว่าแต่อยู่บ้านเฮาก็ยัง พอแค่นี้ โอ้ย อิ่ม กินข้าวเพิ่งอิ่มนำล่ะจ้ะ แมวแนมเบิ่งหน้าอยากเข้าบ้าน มันหนาวอยู่เด้ทางนอก 10 นาทีก็พอนะจ้ะ 10 นาทีกำลังพอดีๆ นี่ล่ะ โดนไปกว่านี้ก็ย้านหมู่เบื่อหน้าเนาะจ้ะเนาะ 10 นาทีก็พอมื้อนี้ เดี๋ยวสิไปหาเฮ็ดคลิปสั้นใส่เอา ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีจ้า